สดน้ำ ตำแตงมันสดน้ำจ้ะ ตำหลายๆจ้ะ มาเด้อ สดอร่อยจ้ะ เอาเดือดเป็นหยังมุจ้ะ จนบูบๆขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง มันบ่โฟกัสให้ไหมจ้ะ สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนลจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเดือนได้ความแซ่บคือตำไทยแตงจ้ะพี่น้องบ่ได้กินโดนละ ตำซั่วไทยแตงสาวเดือนบ่ได้ตำใส่เพราะว่ามันสิอืดเนาะค่ะสาวเดือนราดลงไปข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ได้ผักสดๆมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องได้ผักพาสลีย์ค่ะคือผักอันไหมผักพี่น้องผักเอียงก่อนกระดองหมากระดองน้ำแหมผักเอียงก็ผักซีน้ำแต่สาวบ้านสาวเดือนเอิ้นผักซีน้ำไหมค่ะ รสชาติคล้ายๆกันคือผักอัน ซีหอมบ้านเฮากับผักชีลาวแล้วก็ สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมนี่ค่ะและดีดสดๆจ้ะ ฤดูนี้ต้องกินแรดีดค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นฤดูเก็บเกี่ยวของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะหน้าหนาวเขาเจ้าก็สิเก็บเกี่ยวผลผลิตมาขายเนาะค่ะเนาะผักก็สิสดแน่เนาะค่ะ มาค่ะสาวเดือนตำไทยใส่กุ้งสิแม่จ้ะ กุ้งอัน บ่แม่นกุ้งแห้งเด้อค่ะเป็นกุ้งตัวน้อยๆสิแม่จ้ะเขาเจ้าแกะเปียกออกเอามาขายให้เฮาเนาะค่ะเนาะ พี่ค่ะโอ้ยพี่น้องล่ะ น้ำตำแตง ตำไทย ใส่ปลาร้านี่ล่ะพี่น้องจ้าพี่ แซ่บๆพี่น้องตำแตงต้องซดน้ำค่ะ เผ็ดๆเลยพี่น้องมาเด้อ คิดอยากตำบักแตง ครับ มาเป็นต้นเลยค่ะและดีสาวเดือน เป็นพวงเป็นต้นนะคะ มีต้นอ่อนต้นอ่อนผักชีหอม แล้วก็อิหยังก็คือเป็นหยัง อันฟันฝ่าบ่ ตำแตงก็แซ่บจ้ามาเด้อ ไปกินโดน ทำยังไงล่ะจ้ะ สดน้ำมันแซ่บหน่อย แซ่บ ต้นอ่อนมัน ต้องมือต้องสอนนะพี่น้อง บ่เคยกินพี่น้องต้นอ่อนผักชีหอม <laughs> จับ แซ่บหลาย หอมดีจ้ะผักชี กับกล้วยก็แซ่บเลยจ้ะผักอัน ผักสดก่อน <laughs> นั่งกินในครัวหน่อยหนาว แซ่บจ้ะจ้ะ สีสันจวดมา สาวหน่อยพี่น้อง พริกแห้งก็พริกดิบ ผักสดๆมันตามร้าน แซ่บ <laughs> สดน้ำ ตำแตงมันสดน้ำแซ่บ ตำหลายๆจ้ะ มาเด้อ สดอร่อยจ้ะ กล้องสาวเดือนเป็นหยังบุจ้ะ จนบูบๆขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง มันเป็นบ่โฟกัสให้ไหมจ้ะ มันไปถูกปุ่มหยังบุจ้ะ กล้องบูบ อุ้ยแซ่บพี่น้องไม่ได้กินโดนนี้จ้ะ กาดแก้ว น้ำแตงโกกๆหน่อย สุดยอด ผักสดๆ ห่าวใส่รสจ้ะ ตำใส่กุ้งหน่อย มันเป็นกุ้งแห้ง จับได้ ตำใส่ต้นหอมนำพี่น้อง ยังแซ่บหอมด้วยจ้ะ ตำแตง กล้องบ่โฟกัสเนาะค่ะ ต้องเอาหน้ามาแนบ เป็นหยังเนาะกล้อง แล้วดีสดๆ กรอบ ตำแซ่บ ผักชีค่ะ สดจ้ะ สดอ่อน สิบ่เบิด โอ้ แซ่บๆ สิไปตั้งใหม่กับแบตสิเบิด <laughs> แซ่บหลาย ซดเอาเลยจ้ะ ต้นอ่อนผักชีหอมคือแซ่บค่ะพี่น้อง หอมฉุนๆ อ่อนแซ่บ นี่ค่ะ มันโฟกัสมือเฮา กล้องมันสิมีสองระบบค่ะ โฟกัสหลัง ด้านหลัง กับโฟกัสมือค่ะ ไปกดถึงหยังบุค่ะ กินจ้ะ จ่ม จ่มให้กล้อง พริกซาวหน่วยพอดีกินค่ะ บ่เผ็ด 30 นี่อาจสิไห้พี่น้อง ให้กินเอา กินเท่าเฮ็ดกินได้เนาะค่ะเนาะ กินเกินโต ลำไส้พังเบิดพี่น้อง กินทุกมื้อเค็มๆ เผ็ดๆ ปลาเด็กน้อย สาวเดือนมักหลายกรอบ มักสีแดง สีแดงกลมๆ รสชาติบ่คือกันนะจ๊ะ สีชมพู สีแดง มันจะมีสีม่วงพร้อมค่ะ สีม่วงมีหลายสีอยู่ค่ะ สีขาวก็มี ตำลายสิพี่น้อง งานกล้องบ่โฟกัส จ้ะ สาวเดือนแซ่บเนาะ ต้นอ่อน ต้นอ่อนผัก กินกับส้มตำแซ่บ ผักมันต้องกินกับก้อยเนาะ ปลาสลิด ผักชีน้ำ เออ คลิปยาวแล้วสาวเดือนสิเล็มเบิดค่ะ มันสิซ่าค่ะ เอาเลยพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องมึงละ <laughs> เหลือแต่บักนาวบักเขือนั่งเล็ม สาวเดือนกินเบิด ย่านคลิปยาวแล้วค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ถ้ากล้องสาวเดือนบ่ซูมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสาวเดือนไปกดถืกอีหยังมันบ่จ้ะ ตั้งก็สิเสียเวลา แบตก็สิเบิด ถ้าคลิปนี้เบิ่งบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า